ฮะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามชมกันมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ส่งท้ายด้วยเอ่อการเปิดกล่อง นะฮะ เย่เปิดกล่องทั้งหมดสามสิบสองกล่อง Let's go อ๋อ ได้ skin แฮะ ง้อเปิดต่อ Legend มาสักอันได้ไหม Victory Pose ตลกเดียว ใส่เลยใส่เลย สเปรย์ สเปรย์เดี๋ยวค่อยว่ากัน <coughs> ไปแล้วฮะ เดี๋ยวไปแล้ว โอ้ได้ skin แต่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่ใส่ ฮึด Legend มาสักอันได้ไหม Epic มา โอ้ยอะไรอ่ะ มันต่างกับอันเดิมยังไงเนี่ย ฮะ ดูไม่ออก แต่ใส่แล้วกัน โครม เกนจิ เปิดต่อเนื่อง เปิดต่อเนื่อง อ๋อ Victory Post ใส่เลยของใหม่ สามสิบสองกล่องจากการซื้อยี่สิบสี่ แล้วก็เก็บเวล skin ใหม่เราใส่หมด งอ อ๋อ ได้เงินเหรอ ได้เงินร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ซื้อก็โหดๆดีกว่า โห ชุดสีขาว ว้า ใส่ใส่ใส่ แต่อยากได้สี Legend จัง จะได้ไหมเนี่ย สักอัน เปิดต่อรัวๆ โอ้โห ได้อะไรเนี่ย skin สามอัน ถ้าได้ skin เยอะๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ หมายถึงว่า อะไรเนี่ย Player Icon ใส่ก็ได้ หมายถึงว่าเปิดกล่องหนึ่งได้หลายๆ เอ่อ หลายๆอัน อุ้ยได้ Victory Pose ด้วย แรม ได้เงิน Come on อยากได้ Legend สักอัน เง ไม่ได้เลยแจ่มๆเลย อ๋อ Victory Pose อือหือ งอ skin สีฟ้า Victory Pose โถอ๋อ ถ้าได้ซ้ำเหรอ โอ้ ได้ซ้ำได้แค่สิบห้าสี่เอง บลาบลา เฮ้ยเท่เดียว <coughs> อะไรเนี่ย ได้ซ้ำอีกแก อะไรวะ อุ้ยมาแล้ว ว้า skin legend มาแล้วหนึ่งอัน wood bot หุ่นไม้ ว้า ปลาร้าสีม่วงละไก่ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยดิ ตัวนั้นน่ะ ตามอีกแก ตามบ่อยจุง โอ้ทำไมได้ซ้ำบ่อยจัง อืมซ้ำสามอัน โหดร้ายมาก <coughs> หกกอง สุดท้าย งออะไรเนี่ย Highlight intro งอ ใส่เลย เฮ้ย อะไรอะ emote งอ กำได้ซ้ำอีกแล้ว เมื่อกี้เห็น อุ้ย โอ้ย Reaper อย่างเท่เลย <laughs> ถ่ายรูปก่อน ขับบ้วยขับบ้วย <coughs> เฮ้ย ได้สองอันก็โอเคนะ พูดถึง ได้ระดับ legend สองอันนี่ โอเคแล้ว ถือว่าใช้ได้ <coughs> หมด ได้อะไรเนี่ย โอ้โห โอเคอยู่นะ เราโอเคอยู่ จบแล้ว เย่หมด กล่องหมดแล้ว สามสิบ กล่องนะฮะ เก๋กู๊ดมาก เปลี่ยน Player Icon ด้วย เป็นไรดี เท่ดี โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ เจ๋งดี <coughs> นี่ ได้มาแล้ว <coughs> เปลี่ยนเสียงได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นทีหลังดีกว่า สเปรย์เพียบ นะฮะ โอเค วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมา แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมขอขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ยังไง เดี๋ยวไว้มาดูกันอีกทีว่าเราจะได้มาสตรีมมิ่งอะไรกันอีกสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันสำหรับใครที่ติดตามชมอยู่นะครับ ขอบคุณที่ชมกันแล้วก็ฝันดีนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ